ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอะไร พบกับ น้องพีมอีกแล้วจ้า
น้องพิมพ์กันหนายากยาก
เฮ็ดอีหยัง
น้องพิมพ์กันหนายาก
ทำการบ้านวันนี้ได้อะไร ข้อขวดข้องเฮา เขียนขอขวดอีกแล้วจ้า แสดงว่านาง ขอขวดนางบ่ได้เรื่อง
แม่วางเงินนะน้องพิมไม่เย็นเลย
เออก็จะสั่นเหรอบัดนั้นว่าพัดลมปิวบีมาเอาขึ้นทั้งโต๊ะเนี่ยเอาตั้งทั้งเงินขวดน้ำ
นะ
แล้วก็บอกว่าพัดลมอ่ะนิสัยไม่ดีชอบพัดกระดาษ แล้วตัวเองก็เขียนสิขอขวดอ่ะไม่เย็นได้ยังไงผมปิวแว่แว่อยู่ยังว่าไม่เย็น
เขียนไหมลูก
ไม่เห็นมันปลิวเลย
มันก็เย็นอยู่มันเย็นมาหอดแม่สิ เขียนเขียน ไม่ยาก จะซา
แสดงว่ารอบก่อนเขียนขอขวดบ่ได้เรื่องบ่
จะระบายสีก่อน
ได้คือกันเหมือนบ้านนี่
เออเขียนขอขวดนี่แหละก่อนเขียนเลย
เขียนขอขวดก่อน
ขอขวดของเราคอควายเข้านาก็คนตึงตัง เห็นปะ
บ้านไหน
ขอขวดหัวแตก
มีไว้พรก็ไปหาหลานไว้เถอะ
เอาแม่ต้องอ่านก็ใกล้ก่อนแล้วก็ขอ
กอเอ้ยกอไก่
อันคือพ่อ
ขอไข่อยู่ในยุง
คือบ่เลี้ยนไปหั่น
ใครแล้ว
ขอขวดหัวแตกคอควายไถนาคอคนตึงตัง
ขอควายไถนาได้จังไร
เอาก็คอควายไถนานวะ
ขอควายต้องอยู่ในคอก
เพิ่นว่าลูกเพิ่นสิไปอยู่ตัว
ผู้ใด
มีพร
ไปใส่
ไปเกาหลี
คนใดไป
ไปถึง
เอานางผึ่งมันอยู่ บินต่อไปเลยเตะ
กลับมาหรือเปล่าว่าสิเลี้ยนไปดอกอันยังว่าหมู่บ้านว่าอัน
แม่เสร็จแล้ ว
คือบ่เลี้ยนไป
แม่ว่างอีกแล้ว
อ้าวโหเขียนสวยอ่ะเขียน
ว่างอีกแล้ว
เอาคืน
ว่างน้ำไม่ยัง
การ์ตูนการ์ตูน การ์ตูนผมยาว
ได้ไหม ได้ไหม ชี่
หวนมา
ไม่มี
ตาสวด
ไม่มี นั่นแหละเขียนถูกต้องแล้วเขียนต่อไปเขียนเป็นแถวแถวลงไป
อันถูกไอศาสตร์มันใหญ่ปานใดเนาะซ้ำบักคิ้ว
อยู่พร้อมอีคิว เด็กหญิง
ถ้าทำเมียใหม่มาเลยมาเอาลูกบ่
พิชยะบ้านใดๆว่าดี กินนารี
บักซีบักซี เรียนมาหาเธอบ่
บ่ เขาสิมาหยัง ไปเขียนไปทีเนี้ย เขียนต่อตัวนี้ลงไป
ไม่สวย
สวยไปเลย ต้องมั่นใจในตัวเองเวลาเขียนหนังสือ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจค่ะตัว เราต้องมั่นใจในตัวเราเวลาเราเขียนน่ะ
ยังกาบกล้วยอยู่บ่ใหญ่ติ
ลงมาแล้วก็บ่เอากระตา
ได้ไหม
บ่เป็น อ๋อ
ไม่อยาก
ไปอีก
น้องผมดีเลย
นี่
หัวเดียว
หัวเดียวนั่นแหละหนูก็ต้องทำหัวแตกให้ได้ ขอขวดหัวแตก คอควายไทยนาคอคนตึงตัง
นี่ได้แล้ว
ไหนดูดิ
นี่
นั่นแหละไปไปไป นั่นละลงไปลงไป จึก ขีดตรงขึ้นไปเลย อ้าวแถวที่สอง
นี่แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งมาเลย
ใครจะโดนไม้เรียวมั่งคะวันนี้ ใครจะโดนไม้เดียว ไม่ต้องชี้ไปที่อื่นเลย น้องไม่เคยเกเรมีแต่ตัวเองอ่ะเกเร
เพื่อเอาหนองมา
ไม่ค่ะ
นั่นไงเขียนอีกตัวที่สอง
อ่อนอยู่
พี่แดไปเอาบัวมา
คนหลายจ้า
พ่อแม่บีติ
เท่าไหร่จ้า
พ่อแม่บีติ
เออ
ไปตัวที่สาม
ต้มบ่หิ
ที่สองเหมือนกัน นี่ไงที่สาม
แถวสองแถวสอง
ฝ่าเห็ดเลยเนาะ ให้แล้วป้าในคิ้ว
แม่ 对手，สั่งมาแม่บีอันไปส่งหนูพิมพ์เด้อ
เอาไปกองขังไว้ในสวนบุญเนาะ
กองใส่เหงาไหมวะ
กองไว้ในสวนเลย ถ้าเผา
อืมโอเค แม่ไว้ก่อนไปเอา
บ่ต้องไปเทพุ่นเทในสวนพุ่นนะพ่อสู้กองไว้อยู่ เขียนไปดีๆเขียนสวยๆตั้งใจทำ เราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กฉลาดเราต้องทำดีๆ
เนี่ย
นั่นละไป
ลงไปเลยจิ
ลงไปนั่นแหละขีด ขีด ขีด นั่นละมาแถวที่สาม
ที่สาม น้องนี่น้อง นี่ เขาควรเหมือนกันดิ
จ้า
ใกล้จะเสร็จแล้ว คันไรหมูเด้อ แม่คันละมือเด้อยังทำได้อยู่ แม่ให้มันว่ามีเขียนตรงไปเลย
แม่นแม่น
ไว้ไปใส่นี่ อ่ะไว้ไปใส่พิม
ว่าอยู่ในเฮียนดิ
ไว้อยู่ในเฮียนจ้ะ
อ๋อขวด
ใช่
อ่ะระบายค่อยๆค่อยๆอย่าเห็นแฮง อย่าไปเน้นจังสั่นหนูขีดลงทีเดียวเลยไม่ต้องไปขีดนั่นเออ เออค่อยๆค่อยๆค่อย
แม่ลูกช่วยกันทำการบ้าน จุกมันน่ะเอาสีน้ำตาล
ๆค่อยๆค่อยๆเออนั่นแหละเก่งเอาลงมาดิไล่ลง
มีคนโทรมา
เก่งจริงไหม
จริงจริง
ไหนดูซิเก่งจริงอ่ะเป็นยังไงดูซิ
นี่ไง
ไหนดูซิโอ้โหเก่งจริงๆปะ ระบายให้เสร็จ เก่งจริงไหมเก่งจริงไหม เก่งจริงไหมเก่งจริงไหมฝาขวดเอาสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ควรยังอ่ะ
เห็ดระบายทางนั่นแหละลูกเออระบายเลย ระบายทางยาวนั่นล่ะเออ ขวดเหล้าเว้ย
สวัสดีครับ
มึงเอานั่นนะน้ำบ่ สมุดครูอ่ะ ฮะ อยู่ใส่ไปเอามามันมีคำตอบอยู่ในหัน
ไล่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 ไปไล่ไปไล่ไป
นั่นละไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
สวยบ่ถามพ่อบ่
ไปพัวค่ะ
ๆยังไม่เสร็จจะสวยได้ยังไง
ไหลลงไปไหลลงไป เออค่อยๆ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 โอ้ยเก่งจังเลย
พอ พอแล้ว
เดี๋ยวได้
พอแล้วพอแล้ว
เออ
อันเดียว
อันนี้ดิ
เนี่ย
เอาสีอะไรขวดใหญ่น่ะ
เดี๋ยวนะ
เออ
ไอ
เออสินะ
อันนี้ระบายสี
ไปเบิ่งภาษาพาทีบ่ เออแล้วมึงก็เปิดไปเบิ่งกันบทเรียนนี่ มึงเห็นหอดบทที่เท่าไหร่ โอ้ยมันคือขาด
มันขาดเอง
มันหอดบทที่เท่าไหร่ เรื่องอีหยังอันนี้ เรื่องอีหยัง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหยัง แบบฝึกหัดที่สี่
เมื่อหาย
หาไปเบิ่ง
ขาด มันหลุดมาได้ยังไง
มันหลุด คอยเออแล้วมันจะได้สวยๆค่อยๆเฮ็ดมือเบาๆมันจะได้ว่าออกเส้น
โอ้ยเกิดเย็นมือเบาๆอยู่ เห็นว่ามือเบาๆ
เถียงอีก
บทที่สี่เปิดหน้าเท่าไหร่
นี่เด้ เป็นอาหารอยู่ การพูดคุย
อาหารดีมีชีวิต
ที่ไหน สารตะกร้า
แม่คุณครูหายด้วยดีบ่
บอ
จ้าระบายขอขวด
นี่ ตะกร้า
อย่าออกนอกเส้นระบายเบาๆ
บนแคร่ใต้ร่มมะม่วง
นะ
เดี๋ยวเฝ้า
เดี๋ยว
ระบายเบาๆลูกระบายเบาๆขอขวด่อย่าออกนอกเส้น
บน อยู ใต้ต้นมะม่วง อยู่บน แคร่ใต้ต้นมะม่วงนี่ ไหนล่ะ
ตีเส้นไว้
มะม่วง ไหนล่ะคิ้วนี่
ตีเส้นไว้
ปูสานตะกร้าอยู่บนแคร่ใต้ต้นมะม่วง
นั่น กำลังระบายสีพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งกัน
กำลังจะไปขอขวดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อย
อะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ผู้สานตะกร้า
ๆแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งแต่งแรงแต่ง
จากสารตะกร้ามันเนาะ
เออ
แรงแต่งแรงแต่ง แรงแต่งแรงแต่งแรงแต่ง แรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่ง เบาๆลูกอันเนี้ยเบาๆเบาๆหัวขอขวดเนี่ยเบาๆจะได้สวยๆอย่าให้ออกนอกเส้น
นวดให้คุณปู่อ่านหนังสือให้ฟัง อันนี้ อันนั้นเขาก็จับใจความเอาแล้วก็มาเขียนมันบ่มีดอกมึงเข้าใจบ่ว่าเขาต้องอ่านแล้วเขาก็มาจับใจความเขียนเอามึงเข้าใจบ่
เสียคำว่าเพื่อ
เสร็จแล้ว
คุณปู่
อ้าวเสร็จแล้วเอา
อันนี้คืออันดอก
ยกโชว์หน่อยสิหนูทำเสร็จแล้วค่ะพูดสิหนูทำเสร็จแล้ว
อันนี้
ทำแล้วค่ะ
ขอขวดสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยแล้วค่ะ
สารตะกร้า
มันมีไปหมดเด้อคือใจบ้านคู่เด้อมันจะมูเก็ตนี่ล่ะมันมูเก็ต มันมูเก็ตสีชมพูกัน
แม่เสร็จแล้วกระเป๋าไปใช้กระเป๋าไปใช้กระเป๋าไปใช้
ปู่
สามอันนี้ปลา2,000กว่าเนี่ย
สารตะ
ตอนนี้นางก็ทำกันบ้านเสร็จแล้วนะคะ
สารตะกร้า
บ๊ายบายค่ะเร็ว
ต้องรับผิดชอบเอง
จ้าบ๊ายบายเร็ว
อยู่ช่วย
อยู่บนแขนน้ำเด้อ
ล้างแล้ว
อ๋อนางกำลังเก็บนางบอกว่ากำลังเก็บเข้าสม
ตะกร้าอยู่